สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay ครับทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะครับคืนนี้ครับมาเจอกับแอดกับคอนเทนต์สบายๆนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันรับรองว่าเป็นข่าวที่ฟังแล้วยิ้มแน่นอนนะฮะก็เก็บมาจากเว็บไซต์ข่าวนอกครับมีชื่อว่า Pink Villa นะฮะคือทางด้าน Pink Villa เนี่ยเขามีการพูดถึงประเทศไทยนะครับโดยเขาบอกว่าไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่ส่งออกศิลปิน K-ป๊อป นะฮะและแน่นอนนะครับถ้าพูดถึงศิลปิน K-ป๊อป ที่เป็นคนไทยก็แน่นอนเลยว่าเบอร์หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับซึ่งเขาก็เอามาขึ้นชื่อไว้เป็นคนแรกเลยก็คือเต้าลิสของพวกเรานั่นเองนะฮะ คือทางด้าน Pink Villa เนี่ยเขาก็บอกว่าการเติบโตของไอดอลไทยนะครับไอดอล K-ป๊อป เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายที่เพิ่มขึ้นของแนวเพลงนะครับแล้วก็อิทธิพลนะครับระดับโลกนั่นเองซึ่งศิลปินเนี่ยมีความสามารถทั้งนั้นเลยแล้วก็สามารถนะครับเอาเขาเรียกว่าความเป็นตัวเองแล้วก็ความเป็นแบบวัฒนธรรมของประเทศตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่วงการ K-ป๊อป นะครับซึ่งเขาบอกเลยว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของ K-ป๊อป ทั่วโลกนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าคงเป็นเรื่องดีแน่นอนถ้าศิลปินเหล่านี้นะครับนำเสนออะไรใหม่ๆใน K-ป๊อป ก็จะทำให้ K-ป๊อป เนี่ยยิ่งปังขึ้นไปอีกนั่นเองครับซึ่งเท่าที่แอดอ่านดูนะครับก็ถ้าสรุปเอาง่ายๆแอดว่าก็น่าสนใจตรงนี้แหละครับคือคำว่า K-ป๊อป เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะนึกถึงเกาหลีอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคำว่า K-ป๊อป เนี่ยแน่นอนมันก็ยังคงเป็นเกาหลีเหมือนเดิมแหละแต่ก็จะมีคนอื่นด้วยนะครับก็คือคนที่มีเชื้อชาติที่แตกต่างกันออกไปเนาะอย่างลิซ่าเนี่ยก็เป็นคนไทยนะครับพอน้องเป็นคนไทยเนี่ยแน่นอนว่าน้องก็เอาวัฒนธรรมไทยนะครับติดตัวไปด้วยแล้วบางครั้งก็เอาไปผสมเข้ากับการเป็น K-ป๊อป นะฮะก็จะเห็นได้อยู่บ่อยๆนะครับถ้ายกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเลยก็ เอ็ม วี ที่เป็นชุดไทยนั่นเองนะครับอย่าง lalisa เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่านี่คือการเอาความเป็นไทยนะครับโยนเข้าไปใน K-ป๊อป ซึ่งมันไปทำให้ K-ป๊อป มันดูน่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นนะครับเรียกได้ว่ามันก็เหมือนเป็นเรื่องที่แปลกใหม่นั่นเองนะครับการที่เป็น culture K-ป๊อป แต่กลับมี culture ความเป็นไทยเนี่ยบวกเข้าไปด้วยมันก็เลยทำให้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับก็ประเด็นที่เขาต้องการสื่อก็คือประมาณนี้เนาะซึ่งเขาก็มีการเล่าถึงลิซ่านะครับเขาก็เอาชื่อลิซ่าเนี่ยขึ้นมาเป็นคนแรกเลยแล้วก็จะมีแบบว่าแบมแบมอะไรแบบนี้นะแต่คนแรกเนี่ยลิซ่าเลยนะครับเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยถือว่าเป็นไอดอล K-ป๊อป ชาวไทยที่โด่งดังที่สุดแล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยเดบิวต์กับ blackpink ในปี สองพันสิบหก ภายใต้สังกัด วาย จี อะไรก็ว่ากันไปเนาะเขาบอกว่าลิซ่าของพวกเราเนี่ยเป็นที่รู้จักจากท่าเต้นที่ทรงพลังนะครับแล้วนอกจากความทรงพลังแล้วเนี่ยเขาบอกว่าภาพลักษณ์ของลิซ่าเนี่ยยังคงโดดเด่นแบบสุดๆและทักษะการแรปที่มันเฉียบคมแบบโอ้โหโยนกระดาษลงไปแล้วตัดขาดเลยแบบนั้นนะฮะเขาเลยบอกว่าเหตุผลเพียงเท่านี้แหละก็เลยทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ระดับโลกหรือเป็นไอคอนระดับโลกอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการพูดถึงผลงานเดี่ยวของน้องอะเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าผลงานเดี่ยวของน้องเนี่ยเราฟังกันหมดทุกเพลงแล้วครับเรียกได้ว่าฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะก็รอเพลงต่อไปกันอยู่นะครับอีกไม่นานแน่นอนแอดเชื่ออย่างนั้นนะ ก็นี่แหละครับ สิ่งที่แอดอยากจะเล่าให้ฟังก็คือลิซ่าก็เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญนะครับ ที่ทำให้วงการ K-ป๊อป เนี่ยมันน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากยิ่งขึ้นเนาะจากแค่ที่จะมีแค่ culture ของเกาหลีเพียวๆนะครับ มันก็ไม่ใช่อีกต่อไป มันเป็นเหมือนกับ K-ป๊อป เลือดผสมแล้วกันนะ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นึกออกไหมครับ ที่จะมีแบบว่ากึ่งพ่อมดกับกึ่งมักเกิลที่แบบว่าเป็นรวมกันอะไรแบบนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนกับว่าน้องก็คือมี culture ไทยไปด้วย แล้วก็ไปบวกกับ culture ของ K-ป๊อป เข้าไป มันเลยทำให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะ ซึ่งแอดก็เชื่อเลยว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยถูกใจแล้วก็ touch ใจคนทั่วโลกแน่นอนลิซ่าของพวกเราถึงได้ดังเปรี้ยงป้างขนาดนี้นะ คลิปนี้ก็เจอกันประมาณนี้ครับ ชิวๆเบาๆ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อน สวัสดีครับผม